เอ็มเป็นอะไรทำไมสีหน้าดูเครียดจัง
ก็เมียผมอ่ะเพิ่งคลอดลูกแฝดทำให้มีปัญหาเรื่องปัสสาวะเล็ดไหนจะมีปัญหาเรื่องฝีเย็บอีก
ลองปรึกษาคุณหมอธัชพลดูสิ เดี๋ยวนี้การทำรีแพร์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะ
ผมเข้าใจคุณสามีมากๆเลยนะครับกับปัญหานี้ เพราะว่าจากที่ผมทำงานเป็นหมอสูมาเนี่ยประมาณ หกเจ็ด ปีนะครับ เจอปัญหานี้บ่อยมากๆ ขอย้ำว่าบ่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมขอแยกเป็นกรณีแล้วกันนะครับ ปัญหาเรื่องฝีเย็บ อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะ ผมแก้ฝีเย็บ แทบทุกวันนะครับ บางโรงพยาบาลเนี่ยเวลาไปคลอดนะครับ เขาจะเป็นคุณพยาบาลมาเป็นคนทำคลอดนะ แล้วบางที่ก็อาจจะเป็นหมอจบใหม่ บางที่ก็เป็นน้อง intern หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความสามารถในการเย็บแผลเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับหมอสูอันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะนี่ผมพูดเรื่องความจริงนะครับ แล้วปัญหาที่เจอก็คือ หนึ่ง ฝีเย็บไม่ติดนะครับ สอง ฝีเย็บเบี้ยวนะครับ สาม มันมีไขมันหรือว่ามีติ่งเนื้อเนี่ยโผล่ออกมาจากฝีเย็บนะครับ ซึ่งทั้งสามกรณีนี้นะครับ วิธีการแก้เนี่ยขอพูดตรงๆเลยว่าก็ต้องทำการผ่าตัด เย็บซ่อมฝีเย็บ แล้วก็สร้างฝีเย็บใหม่ แล้วก็ปัญหาที่สองนะครับ เรื่องปัสสาวะเล็ดนะครับ ปัญหาปัสสาวะเล็ดเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ เป็นเพราะว่าตอนท้องเนี่ยเรารับน้ำหนักเยอะ กล้ามเนื้อที่เอาไว้กลั้นปัสสาวะมันก็อาจจะเกิดการแยก เนื่องจากว่าน้ำหนักที่มันเยอะขึ้น มันทำให้กล้ามเนื้อนั้นมันล้า มันอาจจะแยกได้ เมื่อกล้ามเนื้อนั้นมันล้ามันแยกนะครับ ความสามารถในการหดรัดตัว เวลาที่ปัสสาวะแล้วต้องกลั้น ปัสสาวะแล้วต้องกลั้น อาจจะไม่ดี ก็เลยเกิดปัญหาปัสสาวะเล็ดปัสสาวะราดได้ วิธีการแก้นะครับก็จะมีหลักๆทั้งหมดสองแบบนะครับ แบบที่ผ่าตัดกับแบบที่ไม่ต้องผ่าตัด ในกรณีถ้าแบบเป็นเยอะมากจริงๆ อันนี้อาจจะต้องผ่าตัด อาจจะต้องไปทำห้อยสลิง หรือไปแก้ทำให้กล้ามเนื้อนั้นกระชับมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าวิธีที่ไม่ต้องผ่าตัดนะครับ ก็จะมีตั้งแต่การใช้เลเซอร์กระชับช่องคลอดนะครับ การนั่งเก้าอี้ขมิบหรือว่าที่เรียกว่า อี เอ็ม chair หรือแม้กระทั่งการที่คุณดูแลตัวเองโดยการที่ไปทำ Kegel exercise อันนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเอ็มครับ ฝากบอกคุณแฟนด้วยนะว่า จริงๆแล้วการผ่าตัดแก้ฝีเย็บ หรือว่าการผ่าตัดในแง่ของรักษาปัสสาวะเล็ดราดเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย ใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ยเพียงประมาณแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง ตอนทำเนี่ยก็ไม่เจ็บด้วย เพราะว่าธัชพลคลินิกของเราเนี่ยมีทั้งการให้ยากึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ แล้วก็ฉีดยาชาร่วมด้วย และหลังจากกลับบ้านเนี่ยเราก็ให้ยากลับไปกินอีกนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้า feedback กลับมาเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยอาจจะมีตึงๆแผล สองสาม วันเท่านั้น หลังจากนั้นก็ไม่เจ็บแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากไปบอกคุณภรรยาด้วยนะครับว่าเหนื่อยจากการเลี้ยงลูกก็มาดูแลตัวเองบ้างนะครับ